ครับ สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม เซาะกราวคนกันเองนะครับผม วันนี้ก็จะพามา ชมบรรยากาศของ จังหวัดน่าน นะครับ เขตอำเภอบ่อเกลือนะครับ นะครับ ก็ เป็นช่องใหม่นะครับ เอ็ม เซาะกราวคนกันเองนะครับ ก็ มาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ก็จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม เซาะกราวคนกันเองนะครับผม ช่องน้องใหม่นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศนะครับ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศจุดแรกนะครับที่พามาดูนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ ถนนหมายเลขสามนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย จุดนี้นะครับ จุดเช็คอินนะครับ ก่อนที่จะขึ้นอำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็จะเป็นถนนเลขสามครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวมาชมก็เข้ามาได้เลยนะครับ แต่ต้องมาช่วง บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ช่วงปลายปีนะครับ ก็บรรยากาศก็จะสวยนะครับผม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สองนะครับ ที่ เราจะขึ้นบ่อเกลือนะครับ สวยงามมากนะครับผม แต่ช่วงนี้อากาศร้อนไปหน่อยนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ใครอยากมาให้ธรรมชาติบำบัด ก็เข้ามา เที่ยวได้นะครับ วันหยุดพักผ่อน สบายๆชิลๆนะครับ ครับเป็นอุทยานจุดชมวิวแห่งชาติดอยภูคา สูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เมตร จุดชมวิวนะครับ จุดที่สาม ค่อนข้างสวยมากครับ ภูเขาล้วนๆนะครับผม สวยงามมากครับ ธรรมชาติ ณจุดนี้นะครับก็จะเป็นถนนลอยฟ้านะครับ ของเขตอำเภอ บ่อเกลือนะครับ จังหวัดน่านนะครับ
ปัว
อำเภอปัวนะครับเข้าจะเข้าเขตอำเภอปัวนะครับ ให้ดูบรรยากาศอ่า บนถนนไปก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอจุดชมวิวเดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ชม อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่อีก็เหมาะกันมาก
นะครับ แก้ว